มากนะคะนะขอบคุณมากค่ะ นะ ก็ ตอบคอมเมนต์เพื่อนเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อน นะเพื่อนก็จะเข้ามาดูเราเขาก็จะมาดูอย่างน้อยมาดู โพสต์ที่เรา ประเมินผล นะครูหวังก็ขึ้นมานิดนึงนิดนึง นะวันนี้จาก800เป็น900ก็ ให้ครูหวัง เนาะกดถูกใจให้ครูหวัง นะก็นาทีสุดท้ายนะครูหวังก็จะขอ นะผ่านได้ตั้งโฆษณาใน stream ยังคะ อ๋อแล้วแต่เขาจะ ให้มาเนาะเอาละยังไงก็ถือว่า นะคนที่ไม่ใช่นักเรียนก็มานั่งฟังด้วยนะจะติวเรื่องพระชัยสุริยาที่มีมเหสีชื่อนางสุมาลีนี่แหละ ตั้งใจจะนั่นโพสต์ภาพเพื่อเอามาออกหรอกแต่ว่าพอดีว่าก็เต้นจริงๆมีผู้ติดตามทั้งหมดอ่านชื่อกับนามสกุล ครับสวัสดีค่ะก็ได้นะคะ นะก็กำลังคุยกับลูกๆนักเรียนนะข้างบนส่วนมากที่ มะยมดองนะคะดองเอาไว้เมื่อเช้านี้เอา นะเอาน้ำ นะน้ำเจ้าโอ้เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละ เช่นไปส่งเวลาเข้าไปนะอย่างล่าสุดก็มี รองผู้อำนวยการ2ท่านนะสอบบรรจุเป็น ผู้หวังก็ทานอาหารมาแล้วตั้งแต่ตอน อยู่ที่โรงเรียนนะคะพอดีว่ามี หมูแหนมข้าวคลุก นะให้พ่อบ้านได้แม่ปิ๋ม นะพอดีวันนั้นนะมีอสมมี กรรมการหมู่บ้านนี่แหละมาถามว่าเจ้า นะคิดถึงนะคะยายแพรว นะกำลังคุยกันอยู่ว่า นะนาทีเราทำไมไปทีละน้อยๆ เป็นลูกศิษย์ครูหวังไหมฮึคุ้นๆนามสกุลทั้งผมนะคะถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลัง พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะพูดกับพ่อกับแม่นะเราจะต้องพูดให้มีหางเสียงนะพูดให้ไพเราะอย่าพูดห้วน ไหม นะเกวลินมาอีกแล้วนะสวัสดีค่ะเด็กหญิงเกวลินจ่องแก้วมาค่ะมา คุณครูกินข้าวแล้วตั้งแต่ตอน5 โมงแล้วลูกพอดีว่าหลังจากพี่ม.6ไปสอบท่องสอบอ่านเก็บนะเก็บ พอครูหวังออกจากห้อง 1/6แล้วครูหวังก็ขึ้นไปบนห้อง431พอขึ้นไปเอ้ากระเป๋าใครรองเท้าใคร นะข้างบนที่อยู่ในนั้นนะคะก็ นะขอบใจลูกทับทิมทานข้าวหรือยังลูก ทานข้าวหรือยังคะ โมงตอนกลางวันเนี่ยกินแหนมคลุกกินส้มตำตำถาดนะคะตำถาดไป นะพอดีไปนะ ไปถึง นะ 4,000 ก็ไม่ถึง นะ 24,000 ก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ นะ 24,000 อาหารนะให้พ่อนะตอนนี้ก็อุ่นข้าวต้มให้พ่อแล้วแล้วตัวเองก็มานั่งคุยนะเล่นนะ ผมให้ ว่าเราจะเอาอะไรโฆษณาเข้าไปอะไรเงี้ย นะอยู่ที่ระบบส่งมาให้ใช่ไหม นะก็คือ ท้องไม่เต็ม นะมันก็นอนไม่หลับนะทำงานอยู่ก็ท้องร้องจอกๆสวัสดีค่ะโปรไฟล์ว่าต้องดีกว่าเก่า กับเพื่อนๆ นะคุยกันกับเพื่อนๆเราจะได้ นะมีความสุขนะคุยกันนะสัพเพ ไม่มีคนบอกเนาะอยู่บ้านนะพ่อแม่ก็อาจจะนึกไม่ถึง นะแต่ก่อนครูหวังนี่ต้องถามนะถามนั่น พี่เมื่อวานเป็น831วันนี้เป็น9นะขึ้นมา100กว่านะคะขึ้นมา100กว่าอยู่ นะคะ ทักทายนะคะทักทายทุกคนที่เข้ามาในนี้ตอนนี้คุณครูอัมพิกาทักทายน้องกะเหลี่ยงนะคะน้องกะเหลี่ยง เลยฉะนั้นก็ นะ ทำไว้เยอะๆก่อนลูกจะกลับบ้านก็นะชวนกัน นะกินเป็นอาหารเย็น สวัสดีคุณแม่ค่ะสวัสดีเช่นเดียวกันสวัสดีแม่ๆเพื่อนของแม่ๆทุกคนเลยอยู่ในนี้ลูก นะพนารัตน์ประสานศักดิ์นะบอกสวัสดี ทำด้วยต้องสอนมารยาท นะไม่ว่าจะเป็นมารยาทในเรื่องของการพูดอย่างเงี้ยค่ะ นะในเรื่องของการ พูดแล้วนะคะอย่างขนาดวันนั้นน่ะทำ มะยมเชื่อมนอนตั้ง6 ทุ่มก็มารู้สึกตัวตอนตี 4ก็เลยข่มตานอน ดูภาพหิมะดูอะไรแล้วอู้ชื่นใจเย็นน่าแบบหนาวสั่นไปถึงขั้วหัวใจแน่ๆเลยนะคะ นะชุด จะสอนอย่างเดียวโดยไม่เน้นคุณธรรมให้ก็ไม่ใช่ ฉะนั้นก็ต้องนะได้ความรู้ก็ต้อง ให้หนูลงมาหนูไม่ได้กินเลยตอนนั้นก็ทำเยอะนะคะตอนนี้คือหุงข้าวเต็มหม้อเลยแล้วก็นะเขาไปเมื่อเช้านี้ทอดไม่ทัน สวรรค์ส่วนมากก็จะไปเข้าค่ายนู่นเดือนกุมภานู่น นะมกรากุมภาซึ่งมันร้อนแล้วนะคะมัน อะไรนะเป็นคลิปที่เป็นอิฐมวลเบาแล้วก็เป็นคลิปที่ ไปออกค่าย นะคะ นะคุณครูอัมพิกานี่เพื่อนได้ตั้งค่าโฆษณาในสตรีมแล้วนะคะก็นะเกี่ยวก้อยกันไปค่ะ ถึงแล้วนะคะอย่างขนาดวันนั้นน่ะทำ มะยมเชื่อมนอนตั้ง6 ทุ่มก็มารู้สึกตัวตอนตี 4ก็เลยข่มตานอน เสื้อแดงเป็นเสื้อสีทองจำ นะโปรไฟล์ตัวเองไม่ได้เลื่อนหาว่าอันไหนที่เป็น นะพอเขาประมวลผลแล้ว พอวันหลังมาก็ขึ้นมาอยู่ นะคะก็พยายาม ถ่ายทอดสด มาติดตามครูหวังแล้วแต่นี้เพราะว่าครูหวังบอกว่าครูหวังจะเปิด ไลฟ์สดสอน ออนไลน์นะลูกๆก็เลย บางทีแบบนะ ถ้านั่นก็นะเดินไปทักทายเขาที่โต๊ะบางทีก็นั่งสอนนะยืนสอนอยู่ที่นั้นแล้ว เยี่ยมบ้านเพื่อนก็นะฝากไปเยี่ยมด้วยนะคะนะฝากไปเยี่ยมด้วยเนาะ นะวันนี้นะแอบนะ หรือเป็นอย่างไร นะรอ ถ้างั้นก็จะนะให้ถึง 2 ทุ่มตรงก็จะลง นะคะเน็ตจะ ครับสวัสดีค่ะก็ได้นะคะ นะก็กำลังคุยกับลูกๆนักเรียนนะข้างบนส่วนมากที่ ปิดท้ายก่อนลงเวทีว่านะขอบคุณทุกเสียงทุกโปรไฟล์ทุกคอมเมนต์นะทุก กับเพื่อนๆ นะคุยกันกับเพื่อนๆเราจะได้ นะมีความสุขนะคุยกันนะสัพเพ นะปล่อยเอาไว้ที่ประตูก่อนวางเอาไว้ที่ประตูก่อนเข้าไปแล้วคือมีแต่ความรู้ที่จะให้เด็กความผูกพัน ในภาพคลิปสั้นที่ครูหวังส่งไปนะคะนะอันนั้นก็เป็น นะทำคือพอดีมีลูกคนนึงทำเขาก่อน ทางไปดูแล้ว นะก็เห็นเข้าอยู่เนาะแล้วเราหลงไปแล้วหาเจอหรือยัง นะหาเจออยู่เนาะ ถ้าสมมุติว่านะครูหวังติวอยู่บ้านนักเรียนก็อยู่บ้าน work from home กับเรียน from home learn from home เนาะ แต่ทุกรูปหัวใจจะบอกว่ารูปหัวใจทุกรักเลยเนาะนะมาส่งนะเป็นกำลังใจให้ครูหวังเข้ามานะอยู่ มองหาตัวคนไม่เจอ นะมองหาตัวคนไม่เจอก็กะว่าจะล็อกแล้วล่ะเดี๋ยวถ้าลูกๆต้องการลง กุณาอะไรนี่ใช่ไหมคะลูกๆมาเยอะเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์แก้มขวัญพิชานะ คนขึ้นไลฟ์สดเยอะ นะถ้าเลื่อนผ่านไปนี่ก็จะเจอแต่คน ไลฟ์สดนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ติวก็จะนัดหมายกับลูกๆว่าครูจะขึ้นติวเวลาเท่านี้นะนักเรียนเข้าไปฟังนะดีไหมเพื่อนสุมาลี ดีไหมคะ ก้อยกันดีไหมเรามาเกี่ยวก้อยกันดีไหมนะคุณครูอัมพิกาเป็นผอ.ดีไหม นะเป็นผอ.เราตั้ง อายุมากกว่าเราต้องพูดแบบมีหางเสียงอันนี้ก็คือสอนมารยาทให้เขา นะคะพวกเราก็เช่นเดียวกันนะลูก เป็นพิชาเวียงปฏิสวัสดีค่ะ นะคะเป็นพิชาเวียงปฏินะขอบคุณนะคะที่เข้ามา หัวใจเลยนะสวัสดีค่ะคุณครูรุ่งนภินทานข้าวหรือยัง นะทานข้าวหรือยังคะขอบคุณรูปหัว มีการบ้านนะเป็นงานนะไม่เรียกว่าการบ้านนะคะนะเป็นงานปุระไปก็ส่งนะรูปหัวใจมาให้กู นะเพราะว่าเราดูแล้วเหมือน เนี่ยห้าขีดอยู่ ได้ไป โรงเรียนนั้นเลย นะย้ายมาใกล้บ้านไหมย้ายมาปทุม เออไม่ใช่ปทุมย้ายมาที่อัน ท้องไม่เต็ม นะมันก็นอนไม่หลับนะทำงานอยู่ก็ท้องร้องจอกจอกหวัดดีค่ะโปรไฟล์ว่าต้องดีกว่าเก่า การกับโรงเรียนเดียวที่นี่เลย นะไม่มีโอกาสได้ไปเห็นโรงเรียนอื่นแต่ก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสเพียงชั่วครู่ชั่วยาม นะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ครูหวังอีกแล้วนะขอบคุณเลยวันนี้8ดวงตานะขอบคุณมากเลยเป็นนะเป็นวัน นะเป็นพิชาก็บอกว่าสวัสดีค่ะ วันนี้กระโดดลงเวทีแล้วขึ้นใหม่จ้ะเป็นยังค่อยได้กระโดดลงค่ะ นะ นะเข้าไปนะเปิดโปรไฟล์ของครูแล้วก็กดติดตามนะลูกเพราะว่านะกดเพิ่มเพื่อนครูยืนยันให้ไม่ได้ อยู่ไหนพิมพ์